โรงเรียนหนูเรียนอยู่ชั้นปหนึ่งหนูเรียนอยู่ชั้นปหนึ่งเรียนถึงสระอิสระอาคุณครูแล้วก็สอนหนูว่าจ้าคุณครูแล้วก็สอนหนูว่าโอฮะฮะโอฮะฮะโอฮิฮิอะโอฮิสอน
วันเด็กนะพูดให้ถูกภาพหน่อย
เหลียวเนี่ยเล่นกับเด็กนี่
ขออีกไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่นอ่ะนี่นี่วันเดียวมันยังมีคิวการแสดงอีกเยอะนะครับ
ให้เด็กให้เด็กวันนี้วันเด็กเล่นเล่นเกม
เล่นเกม มีมีไม่เลยไม่ครับอ่าตัวเดียวทีนี้ไม่รู้จีเล่นกันกับก้อยอ่าอ่ามีมีเลยไหมมีเลยไหม
ก็เปลวท่านแล้ว ก็เปลวท่านแล้วเอ่อนี่เป็นตุ๊กตุน เอ้ย ตุ๊กตา นะครับ จากทีมงานพันปทุมโปรโมชั่นนะครับเดือนของเศร้ากันที่มา เดี๋ยวจะแจกให้กับลูกๆใครอยากได้มั้งคะเอาถูกยังหดโรคตัวมันหยอกได้ทั้งเป็นรอยแจกกันห้ามกันนี้ ต้องพึ่งนายกลาวกันทำไม
ลงลงลง
นะครับเอ่อเอ่อขอบคุณเอ่อวันนี้นะครับสามเก้าจากทีมงานของพันประทุมโปรโมชั่นเรามีซีดี มีซีดีอ๋อเนี่ยครับเนี่ยครับ.